ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าม่วง ได้ดำเนินการบริการประชาชนผู้ด้อยโอกาส ตามนโยบาย โดยมีท่านผอ.พนาวัลย์ บุญจีน ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอท่าม่วง ทำหน้าที่บริหารให้บรรลุตามเป้าหมายในทุกๆด้านของสถานศึกษา เพื่อให้ประชาชน นักศึกษา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ดังนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าม่วง มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่สอดคล้องและตรงตามความต้องการของผู้เรียน เช่น กิจกรรมค่ายอาสายุวกาชาดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์ฝึกวิชาชีพสามสงทรงพระคุณ วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมโครงการอบรมให้ความรู้เรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ยานพาหนะ และป้องกันปัญหายาเสพติด ณ ศาลาวัดท่าล้อ วันที่ แปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการศึกษาเรียนรู้วนอุทยาน เขานางพันธุรัตน์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ณ วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี วันที่ เก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าม่วง ได้จัดกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้บุคคลได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต เป็นการเรียนรู้ที่ไม่จำกัดอยู่เพียงในห้องเรียน แต่เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ถือเป็นกระบวนการสร้างโอกาสแห่งการพัฒนาตนเองและสังคมอย่างยั่งยืน โดยจัดโครงการวันเด็กแห่งชาติ สร้างความตระหนักรู้การเรียนรู้ตลอดชีวิต ณ โรงเรียนวัดท่าล้อและห้องสมุดประชาชนอำเภอท่าม่วง และโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต บ้านหนังสือชุมชน บ้านวัดศรีโลหะราชบำรุง หมู่หนึ่ง ตำบลท่าม่วง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลท่าตะคร้อ ได้มีการจัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพ ผลิตภัณฑ์จักสานจากเส้นกระดาษ โดยมีการนำผลิตภัณฑ์จากเส้นกระดาษมาออกบูธอาชีพแสดงสินค้าและจัดจำหน่าย เพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับกลุ่มสมาชิกอย่างยั่งยืนตลอดมา ในงาน River Craft Market ณ ร้าน เอช ทู ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี จัดแสดงผลิตภัณฑ์จักสานจากเส้นกระดาษ ในโครงการสัมมนาวิชาการ ด้านการวิจัยและนวัตกรรม ทางการศึกษาเพื่อส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ในเขตภาคกลาง ณ โรงแรมโกลเด้นบีช อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จัดแสดงผลิตภัณฑ์และจำหน่ายในการนำงานด้านวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม พัฒนาพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออก ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ อีกทั้งยังมีคณะมาศึกษาดูงานจากหลาย ๆ สถานศึกษาที่มีความสนใจเกี่ยวกับอาชีพนี้ เช่น สกรระดับอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สกรระดับอำเภอเมืองนครนายก จากผลการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าม่วง ทำให้ได้รับรางวัลจากการส่งเสริมนักศึกษา เข้าแข่งขันในระดับประเทศในหลาย ๆ รายการ ถือเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าม่วง และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างมาก โดยมีผลงานในปีนี้ได้แก่ หนึ่ง รางวัลชมเชยระดับประเทศการแข่งขันหุ่นยนต์ประเภทหุ่นยนต์แยกขยะ สอง รางวัลชมเชยระดับประเทศ การแข่งขันบอร์ดเกมภายใต้หัวข้อ Climate Change สาม รางวัลชมเชยระดับประเทศ การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ และรางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดของการแข่งขันในปีนี้ได้แก่ รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การแข่งขันคลิปสั้น ภายใต้หัวข้อ Climate Change โดยมีชื่อผลงานว่า เจ้าแม่ยังร้อน โดยทั้งหมดนี้ถือเป็นผลงานการดำเนินงาน ตามนโยบายของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าม่วง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โอ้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 เจ็บโอ้โอ้ย
เป็นไง ไม่ได้ดูสภาพรถเลยเบรกก็ยังแตกยังจะบินไปร้อยไม่ทงไม่ถามสภาพรถสักคำลำบากเลยสิทีนี้
มันจะอะไรนักหนา รถมีไว้ขี่ไม่ได้มีไว้ซ่อมไหมล่ะ เดี๋ยวลูกพี่ผมก็จัดการเองแหละ
ไม่ต้องให้ถึงมือลูกพี่หรอก เดี๋ยวข้าจัดการเองแหละ มันน่าทุบสักที
อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทกูอปัตติโทอปติกูดกูดกูดอปัจชเย
เสียงดังอะไรกันแต่เช้า ดูสิคนจะหลับจะนอน แล้วนี่อะไรเปิดไฟเปิดแอร์กันขนาดนี้มันเปลืองรู้ไหม พวกเองเสียงดังอะไรกันไหนเล่าให้ฟังสิ
เจ้าแม่ช่วยด้วย แม่ย่านางจะทับผมแบนอยู่แล้ว
ก็เองไม่ดูแลรถเลย ปล่อยให้รถพังจนควันท่วม ไปตามลูกพี่เองมาเคลียร์หน่อยสิ
ไหนไหนใครเรียกแต่เช้า เอ้าไปทำอะไรมาแล้วนี่
มันไปวัดกับถนนมาสงสัยมันอยากรู้ว่าใครแข่งกว่ากัน
โถเจ้าแม่ก็รถมันเก่าแล้วซ่อมไปก็เปลืองเงินเปล่าปล่อยให้ควันขโมงอย่างนี้แหละ พอพอพอเลิกทะเลาะกันได้แล้วไปดูพวกเราทะเลาะกันในคลิปดีกว่าเชิญรับชมได้เลยจ้า
ลูกพี่ ลูกค้าคืนน้ำแข็งหมดเลยว่ะ น้ำแข็งยังไม่ทันถึงร้านละลายหมดแล้ว
พ่อยายแป๋วโทรมาบ่นอีกแล้วเนี่ยน้ำแข็งไม่เต็มกระสอบเอาไงดี
เอ็งไปเตรียมของมาเราต้องมาจบเรื่องนี้กันแล้วแหละ เจ้าแม่ ขอให้โลกหยุดร้อนสักทีเถิด น้ำแข็งของลูกช้างจะละลายหมดแล้วเจ้าแม่ ขอให้ช่วยลูกช้างด้วยเถิด สาธุ ร้อนจังวะหิวจะตายอยู่แล้ว เสียงอะไรวะ คงไม่มีอะไรหรอมั้ง ไม่ไม่ผีไม่มีอยู่จริงผีไม่มีอยู่จริง
เองใช่ไหมที่บนให้โลกหยุดร้อนดูสิคิดได้ยังไงจุดธูปตั้งเก้ากำโอ้ยพวกเองจะบ้ากันหรือไงจุดขนาดนี้ <laughs> ทั้งโลกเขาให้ลดคาร์บอนในการเผาไหม้ดูดูพวกเองทำ <laughs> จะฆ่ากันหรือไง
โถเรื่องแค่นี้
หยุดยังไม่จบยังมีคนมาฟ้องอีก
เนี่ยนึกว่ารถซี่เมืองไทยไม่รู้จะรีบอะไรนักนะอันตรายแถมเปลืองน้ำมันด้วย
เจ๊ก็เวฟมันส่งเสงตีคู่อ่ะก็ต้องวัดกันหน่อยป่ะ
ร้านยายแป๊วก็อยู่แค่นี้ไม่รู้จะอ้อมทำไมตรงไปก็ถึงแล้ว
ก็เด็กมันขับอยู่ทุกวันอ่ะจะจะบ่นทำเพื่อ
นี่ดูสภาพกูนี่หัดดูแลรถมึงเสียบ้าง
ก่อนจะดูแลรถอ่ะดูแลหุ่นตัวเองก่อนป่ะว่าและรถบิดไม่ไปเลย
เนี่ยเนี่ยแล้วไฟเนี่ยเปิดทำไมนักหนาเปิดเฉพาะดวงที่ใช้มันประหยัด สิบเปอร์เซ็นต์ นะเอง
ขอเปิดไปสักดวงนะอุ่นใจกว่า
นี่ ใช้ แอล อี ดี ประหยัดไฟ
รับทราบครับผม ทราบแล้วเปลี่ยนครับเจ้าแม่